สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บ้านอาต้อย เศรษฐานักแสดงอาวุโส มรดกตั้งแต่เข้าวงการเตรียมยกให้หลานชาย ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศิระฉายา กับการจากไปของอาต้อย เศรษฐาด้วยโรคมะเร็งปอด ในขณะที่ทางเพจต่างๆ ก็ออกมาแสดงความเสียใจกันอย่างมากมาย โดยทราบกันดีว่าอาต้อย เศรษฐาก้าวเข้าสู่โลกมายาอย่างเต็มตัว มีบทบาทโดดเด่นทั้งการเป็นพิธีกรและนักแสดง นับเป็นดารายอดฝีมืออีกคนหนึ่ง โดยเรื่องที่โดดเด่นที่สุดเรื่องหนึ่งคือชื่นรักในปีพุทธศักราช 2522 ซึ่งเขาได้รับบทพระเอกประกบคู่กับอรัญญานามวงศ์นางเอกชื่อดัง เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่ชีวิตกันในเวลาต่อมา และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนได้แก่อีฟพุทธิดา และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดบ้านอาต้อย เศรษฐานักแสดงอาวุโส มรดกตั้งแต่เข้าวงการเตรียมยกให้หลานชาย งานนี้บ้านของอาต้อย เศรษฐาจะสวยขนาดไหนเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ